การเมืองไทยมันเดือด ไม่ใช่แค่บนดิน แต่มันลามไปถึงโลกออนไลน์แล้ว ทฤษฎีสมคบคิด โครงการลับไซเบอร์วอร์กำลังมาแรง เขาว่ากันว่ามีการสร้างกองทัพไซเบอร์ ไม่ใช่เด็กเล่นเกม แต่เป็นหน่วยงานลับ มีงบ มีเครื่องมือ เป้าหมายเดียวคือปั่นกระแส สร้างเทรนด์ กลบข่าวอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพ การเลือกตั้งไม่ได้วัดกันที่ป้ายหรือเวทีปราศรัย แต่วัดกันที่ใครครองหน้า feed ได้มากกว่า meme clip ตัดต่อ กองทัพคอมเมนต์ ถล่มไลค์ถล่มดิสไลค์ บางคนถึงขั้นเชื่อว่ามีซอฟต์แวร์แอบนับกระแส แล้วส่งข้อมูลให้ทีมหาเสียงแบบเรียลไทม์เหมือนมีสนามรบที่เรามองไม่เห็น แต่ผลลัพธ์ส่งตรงถึงหีบเลือกตั้ง แกคิดว่าจริงเหรอวะ ไม่รู้ดิ แต่ช่วงนี้ข่าวแปลกๆ มันเยอะเกินไปแล้วนะ โครงการลับไซเบอร์วอร์ทำให้หลายคนเชื่อว่า การเลือกตั้งสมัยใหม่ไม่ได้ตัดสินกันที่คูหา แต่มันตัดสินกันที่ News Feed ของเรา มันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ